มารีญาเคลื่อนไหวถึงทิมพิธาแบบนี้ก่อนถูกชาวเน็ตไล่ให้ไปต่อคิว ได้มีโอกาสร่วมงานกันมาหลายปีก่อนกับภาพในตำนานของ3คนดังอย่างนักการเมืองชื่อดังทิมพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล มารีญาภูลเลิศลาภอดีตมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2060 และโทนี่รากแก่นนักแสดงและนายแบบชื่อดังร่วมงานถ่ายแบบแฟชั่นด้วยกันให้กับนิตยสารดังคลีโอล่าสุดนางงามมารีญาภูลเลิศลาภได้เผยภาพโมเมนต์ร่วมงานกับทิมพิธาอีกครั้งพร้อมข้อความร่วมยินดีกับว่าที่นายกคนใหม่ของไทยโดยระบุว่า ขอบคุณและทีมงานที่สู้ไปด้วยกันและเพื่อคนไทยขอบคุณที่ทำให้เรามีความหวังและขอบคุณที่สนับสนุน SOS Earth ตอนที่เราเพิ่งเริ่มต้นดีที่สุดในการเดินทางครั้งนี้ ประชาธิปไตยกำลังจะมาถึงขอให้สมาชิกวุฒิสภาลงคะแนนเสียงร่วมกันและเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงเพื่ออนาคตที่สดใสของพวกเราทุกคน จากโพสต์ดังกล่าวมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นอย่างมากมีทั้งกระแสจิ้นชื่นชมและแซวให้นางงามสาวไปต่อคิวด่วนเรียกได้ว่าเป็นสีสันจริงๆสำหรับชาวด้อมส้มและก่อนหน้านี้เรียกได้ว่ากระแสมาแรงไม่มีตกเลยค่ะไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรบอกเลยว่ามีคนคอยให้กำลังใจอยู่ตลอดสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกคนที่ 30 ของประเทศไทยล่าสุด 18 พฤษภาในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพของทีมในลุคนักฟุตบอลลงสนามเตะบอลกับทีมพร้อมใส่เสื้อสีส้มเบอร์ 164 โลโก้พรรคก้าวไกลหลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วต่างก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายไม่ว่าจะเป็นเตรียมร่างกายให้สุขภาพแข็งแรงพร้อมเป็นนายกคนที่ 30 ค่ะเขินอ่ะรู้สึกภูมิใจกับการมีนายกหนุ่มหล่อแถมเก่งและฉลาดรอบด้านติดดินเข้าถึงง่ายเจอได้แถวเอกมัยทองหล่อแถมชนแก้วได้ด้วยฮ่าฮ่าฮ่ารักเขาคุณพ่อจะเก่งทุกเรื่องไม่ได้นะชอบนักบอลก็วันนี้แหละวะ จะตุยแล้วอ่ะทั้งลุกนักบอลพระเอกซีรีส์นายกและอีกมากมาย